ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Machine Game วันนี้ผมจะมาสปอยเรื่องสุริยะปราชญ์ทฤษฎีสีเลือด ในตอนที่ สอง ถึงตอนที่ ห้า กันแบบยาวๆ ใครยังไม่ได้ดูตอนที่ หนึ่ง แนะนำให้กลับไปดูในช่องคลิปผมก่อนนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย หลังจากตอนที่แล้วที่ฮูเบิร์กได้บอกทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางกับลาวฟาว แต่ลาวฟาวนั้นก็ยังไม่เชื่อฮูเบิร์กและตั้งทฤษฎีมากมายของตัวเองขึ้นมา ว่าถ้าทฤษฎีของฮูเบิร์กเป็นความจริง ทำไมเขากระโดดขึ้นไปแล้วเขาถึงกลับลงมาที่โลกล่ะ แต่ฮูเบิร์กนั้นก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนมากพอ จนทั้งสองนั้นนัดกันมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เพื่อจะได้ไปหาคำตอบที่ชัดเจนกันอีกทีหนึ่ง ระหว่างที่ลาวฟาวกำลังกลับบ้านนั้น ลาวฟาวได้คิดทฤษฎีดวงดาวในหัวไปมา จนได้ไปสะดุดล้ม และได้คิดอะไรบางอย่างออกภายในหัว ว่ามันมีแรงบางอย่างอะไรเกิดขึ้นขณะที่เขาล้มลงไปนั่นเอง ทำให้ลาวฟาวนั้นคิดอะไรบางอย่างออกเกี่ยวกับทฤษฎีดวงดาวที่เขากำลังศึกษาอยู่ แล้วพอถึงบ้านลาวฟาวนั้นก็ไม่รอช้า รีบหยิบกระดาษมาวาดรูปทฤษฎีตัวเองที่คิดไว้ และสุดท้าย ลาวฟาวนั้นก็ได้วาดระบบสุริยะของโลกเรา ซึ่งตัว เอส คือพระอาทิตย์และ ที คือโลก หลังจากวันนั้นลาวฟาวก็ได้รีบไปหาฮูเบิร์ก ลาวฟาวได้ถามกับฮูเบิร์กว่าทำไมเขาถึงทำเรื่องที่ขัดกับพระเจ้า ทั้งที่เรื่องนี้นั้นมันผิดและอาจทำให้เขานั้นตายได้ ฮูเบิร์กนั้นตอบกลับไปว่าเพราะเขาเชื่อในความจริง ความจริงของโลกนี้ที่จะเปิดเผยขึ้นในสักวันหนึ่ง และขอให้ลาวฟาวไม่ต้องมาหาเขาแล้ว เพราะเขาจะทำงานนี้ด้วยตัวเองต่อ และเขาก็ขอให้ลาวฟาวนั้นศึกษาเรื่องดาราศาสตร์ต่อ หลังจากที่ทั้งสองแยกจากกัน ลาวฟาวก็ได้กลับมาที่บ้านเด็กกำพร้า จนได้ไปเจอกับกลุ่มลัทธิของศาสนา ซึ่งหัวหน้าลัทธิพระเจ้ามีชื่อว่าโนวัค โนวัคนั้นได้ทำการสอบสวนลาวฟาวว่าเอกสารอันนี้มันคืออะไร ในขณะที่ลาวฟาวกำลังตกที่นั่งลำบาก ฮูเบิร์กนั้นก็ได้เข้ามาช่วยไว้ และบอกว่าเอกสารนั้นเป็นของเขาเอง ทำให้เขานั้นผิดต่อศาสนาเป็นครั้งที่สองและต้องโดนประหารชีวิตทั้งเป็น ลาวฟาวนั้นไม่มีทางเลือก เพราะถ้าเขาบอกไปเขาก็ต้องติดคุกและทำผิดต่อศาสนาเป็นครั้งที่หนึ่ง ก่อนจากกันฮูเบิร์กนั้นได้ทิ้งสร้อยคอเอาไว้ให้ลาวฟาว เหมือนเป็นคำนัยๆว่าสานต่อเรื่องที่เราทำไว้ด้วย ลาวฟาวนั้นได้มาสถานที่ภูเขาหลังดวงดาวที่ฮูเบิร์กเคยบอกไว้ และได้มาเจอกับงานวิจัยของฮูเบิร์ก ซึ่งในนั้นมีหลักฐานงานวิจัยเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง และจดหมายที่ขอให้ลาวฟาวนั้นสานต่อเรื่องของเขาด้วย และเผาทิ้งหลักฐานให้หมดซะ แต่ลาวฟาวนั้นก็ได้เกิดเปลี่ยนใจและทำการดับไฟได้ทัน และเก็บหลักฐานมาทั้งหมด ภาพตัดไปที่บ้านเด็กกำพร้า บาทหลวงนั้นกำลังแสดงความยินดีกับลาวฟาวที่จะได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัยในสาขาเทววิทยา แต่อยู่ดีๆลาวฟาวก็ได้ลุกขึ้นมา และปฏิเสธและพูดว่าผมจะเรียนสาขาดาราศาสตร์ จนทำให้คนอื่นนั้นมึนงง และภาพก็ตัดไปที่โนวัค ที่กำลังสอบสวนชายคนหนึ่งที่ทำตัวนอกรีตและทำการฆ่าเขาต่อหน้าลูกชายของเขาเอง และขณะที่เขานั้นกำลังเดินกลับ ลูกน้องของเขาก็ได้นินทาว่าเขานั้นคือทหารรับจ้าง ที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อศาสนา และภาพก็ตัดไปที่ลาวฟาวที่กำลังเจอหลักฐานอะไรบางอย่าง และจบตอนที่สอง เริ่มตอนที่สามลาวฟาวนั้นได้ไปสืบจนได้รู้ว่าบาทหลวงนั้นก็เคยศึกษาเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางมาก่อน ทำให้เขานั้นได้เผาเอกสารเกี่ยวกับหลักฐานที่เขานั้นมีไปให้หมด แต่กลับมีกระดาษใบหนึ่งที่เผาไหม้ไม่หมด และทำให้บาทหลวงนั้นมาเห็นเข้า ในขณะที่ลาวฟาวนั้นออกมาเดินเล่นข้างนอก ลาวฟาวนั้นก็ได้เจอกับโนวัค โนวัคได้ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องสร้อยคอว่าเก็บไว้ทำไม ลาวฟาวก็เลยตอบกลับไปว่าเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าเขานั้นจะไม่ทำเรื่องผิดต่อพระเจ้าอีก ลาวฟาวนั้นได้กลับมาที่บ้าน และได้มาเจอกับกระดาษที่เผาไม่หมด และกระดาษที่เผาไม่หมดนั้นได้มีหลักฐานการแก้ไขทฤษฎีของเขาทั้งหมด ลาวฟาวนั้นได้เกิดกลัวขึ้นมา และได้วางแผนว่าต่อไปนี้จะทำงานอย่างเงียบๆโดยไม่ให้ใครรู้อีก ตัดภาพมาที่บาทหลวงที่กำลังมาต้อนรับโนวัคที่จะเข้ามาสอบสวนเขาเรื่องลาวฟาว โนวัคนั้นเขาได้ขู่ว่าเขานั้นได้รู้เรื่องทั้งหมดของลาวฟาวและเรื่องที่บาทหลวงนั้นเคยศึกษาเรื่องทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง แปลว่าบาทหลวงนั้นเคยทำผิดต่อศาสนาไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ถ้าบาทหลวงยอมรับผิดว่าลาวฟาวนั้นทำผิดจริง ลาวฟาวนั้นก็จะได้รับโทษแค่ครั้งเดียว และเขานั้นก็จะรอดตัว เพราะว่าความผิดครั้งแรกนั้นจะถูกให้อภัยจากศาลของศาสนา จะทำให้บาทหลวงกับลาวฟาวรอดตัวไป ถ้าลาวฟาวนั้นยอมรับผิดต่อศาล ตัดภาพไปที่ตอนกลางคืน บาทหลวงนั้นได้เรียกลาวฟาวเข้ามาพบ เขาได้บอกว่าเขาได้เป็นคนแก้เอกสารที่ลาวฟาวนั้นเผาทิ้งไปเอง และได้ถามแบบจริงจังว่าลาวฟาวนั้นสามารถแก้ไขทฤษฎีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางได้หรือไม่ ซึ่งลาวฟาวก็ตอบกลับไปว่าได้ นั่นแหละครับ เช้าวันต่อมาลาวฟาวนั้นได้โดนจับโดยพวกของโนวัค บาทหลวงโคตรจะเหลี่ยม ตัดภาพไปที่ห้องขังของลาวฟาว โนวัคนั้นได้มาให้ข้อเสนอกับลาวฟาว ว่าถ้าเขานั้นยอมรับผิด และบอกต่อศาลว่าเขาจะไม่ทำเรื่องอย่างนี้อีก เขาก็จะได้รับการปล่อยตัวและไม่โดนทรมาน ลาวฟาวนั้นได้กลับไปคิด และคิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ และในวันต่อมา วันพิพากษาคดีของลาวฟาว ผู้พิพากษานั้นต้องการให้เขานั้นยอมรับผิด และเซ็นเอกสารว่าจะไม่ทำเรื่องแบบนี้ที่ผิดต่อศาสนาอีก ลาวฟาวนั้นได้พูดตอบรับเป็นอย่างดีว่าเขาจะไม่ทำอีก แล้วผู้พิพากษาก็ยื่นเอกสารให้กับเขา แต่เขานั้นได้ทำเรื่องคาดไม่ถึง นั่นก็คือการฉีกกระดาษทิ้ง นั่นแหละครับจึงทำให้เขานั้นต้องมานอนในคุกเหมือนเดิม โนวัคนี่ถึงกับงงเลยนะครับว่าทำไปเพื่ออะไร แต่ลาฟาวนั้นก็ยังใจเย็นและชวนโนวัคนั้นมาดื่มไวน์ ลาฟาวนั้นได้ให้เหตุผลว่าสิ่งนี้นั้นมันดีที่สุดสำหรับงานวิจัยดวงอาทิตย์ของเขา และในวันข้างหน้าโนวัคหรือโลกนั้นต้องเจอกับความจริงที่จะมีคนมาพิสูจน์ทฤษฎีนี้ต่อไป ลาฟาวนั้นได้เฉลยว่าในแก้วไวน์นั้นมีดอกป๊อปปี้อยู่ ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้ถึงตายได้ ทำให้โนวัคนั้นตกใจและจะรีบคายมันออกมา แต่ลาฟาวก็ได้เฉลยว่ามันเป็นแก้วของเขาต่างหาก ซึ่งมันก็แปลว่าลาฟาวนั้นจะฆ่าตัวตาย ทำให้โนวัคนั้นมึนงงไปอย่างมากในสิ่งที่ลาฟาวทำ และภาพก็ตัดไปที่ลาฟาวที่ได้ฆ่าตัวตายและกำลังเตรียมโดนเผา ทำให้เรารู้ว่าลาฟาวนั้นเป็นเด็กที่อุดมการณ์ชัดเจน ถึงแม้ว่าจะต้องตายก็ยังเชื่อในหลักการของตัวเอง และภาพก็ตัดไปที่ชายสองคนที่ได้มาเจองานวิจัยของฮูเบิร์ก ซึ่งในนั้นมีจดหมายของลาฟาวที่เขียนหน้าซองกระดาษไว้ว่าโลก และตอนที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เริ่มตอนที่สี่มาด้วยเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งถามบาทหลวงว่าโลกนี้คือยังไงกัน บาทหลวงได้อธิบายว่าโลกนี้นั้นคือจุดศูนย์กลาง เพราะพระเจ้าอยากให้เป็นอย่างนั้น และจงเชื่อในพระเจ้า ว่าพระเจ้านั้นมองมาจากข้างบน และให้โลกนั้นเป็นจุดศูนย์กลางของทั้งหมด ภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือออกซี่ ออกซี่นั้นได้มาเที่ยวดูดาวกับคนที่ชื่อว่ากาส ซึ่งทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนร่วมงานกัน อาชีพของพวกเขาคือนักดาบ นักดาบรับจ้างที่คอยรับงานต่อสู้แทนคนอื่น และในวันนี้พวกเขานั้นได้งานต่อสู้แทนขุนนางคนหนึ่ง ให้มาต่อสู้แทนกับชนชั้นสูง ซึ่งแน่นอนประสบการณ์ที่ต่างกันทำให้เขานั้นชนะอย่างสบาย หลังเลิกงานทั้งคู่นั้นก็ได้ไปที่บาร์แห่งหนึ่ง และก็ได้มีชนชั้นสูงมาดูถูกพวกเขาว่าไม่สมควรมานั่งที่นี่ แต่ก็โดนออกซี่ไล่ไป ทั้งคู่นั้นกำลังคุยเรื่องดาวอังคารของกาส ที่กาสนั้นได้ทำการศึกษามาตั้งนาน และในคืนนี้นั้นดาวอังคารจะโคจรรอบตัวเองเป็นวงกลม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นทฤษฎีของกาสก็จะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอออกมาดูจริง ดาวอังคารนั้นกลับไม่ขยับเลยสักนิดหนึ่ง ทำให้ตกมาตอนเช้า กัสนั้นได้หมดไฟวิจัยดาวอังคาร และก็ได้มาทำงานปกติ ซึ่งงานของพวกเขาในวันนี้ คือการคุ้มกันคนนอกรีตในรถม้าสองคันในตอนกลางคืน ในขณะที่พวกเขาสองคนกำลังคุ้มกันคนนอกรีตอยู่นั้น คนนอกรีตนั้นได้พูดเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีดวงอาทิตย์และทฤษฎีต่างๆมากมาย จนทำให้กัสนั้นไม่พอใจ และเขานั้นยังพูดปลุกปั่นให้กัสนั้นคิดอะไรบางอย่างออก แถมยังท้าให้พวกเขาสองคนไปดูหลังภูเขาได้เลย ว่ามีหลักฐานซ่อนอยู่ ตัดภาพมาที่โนวัคในปัจจุบัน หลังจากที่ลาวฟาวตายนั้นก็ผ่านมาเป็นสิบปี โนวัคนั้นได้ไว้หนวดเคราเฟิ้ม และดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันทำให้ลูกน้องของโนวัคนั้นไม่ชอบโนวัคเป็นอย่างมาก เพราะโนวัคนั้นชอบขัดกับศาสนา และทำตัวอ่อนข้อกับพวกนอกรีตมากเกินไป ตัดภาพมาที่กาสหลังจากที่โดนคนนอกรีตปลุกปั่นให้เชื่อ ทำให้เขานั้นได้ถีบคนขี่ม้าลงไป ทำให้อีกคนหนึ่งเห็นแล้วฟ้องโนวัค ทำให้โนวัคนั้นไม่มีทางเลือกต้องใช้ skill เทพจากการเป็นทหารรับจ้างในการยิงธนู และเขานั้นก็ยิงภายในครั้งเดียว ทำให้รถม้าของออกซี่และกาสร่วงหล่นจากภูเขาภายในครั้งเดียว และโนวัคนั้นก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับออกซี่ที่ยังไม่ตาย ทั้งคู่นั้นได้ต่อสู้กัน แต่ว่าออกซี่นั้นสู้โนวัคเลยไม่ได้สักนิด ในขณะที่โนวัคนั้นกำลังจะปลิดชีพออกซี่ ก็ได้มีคนนอกรีตนั้นเข้ามารับดาบแทนออกซี่ และเขานั้นได้บอกออกซี่ว่าฝากสานต่อเรื่องที่เหลือด้วย และในขณะที่ออกซี่นั้นกำลังหนีอีกรอบหนึ่ง ก็ได้มีกาสนั้นเข้ามาปัดดาบขว้างมาจากข้างหลังของโนวัค ทำให้ทั้งคู่นั้นรอดตายอย่างหวุดหวิด และได้ขึ้นไปตรงภูเขาที่คนนอกรีตได้บอกเอาไว้ ทำให้ทั้งคู่นั้นได้เจอกล่องหลักฐานที่คนนอกรีตได้บอกไว้ และจดหมายที่มีชื่อว่าโลกของลาวฟาว กาสนั้นได้อ่านจดหมายของคนนอกรีต ซึ่งเขาก็คือนักโหราศาสตร์ ที่มาดูดาว และก็ได้มาเจอหีบสมบัติของงานวิจัยนี้เข้า ทั้งคู่ได้ตัดสินใจเดินทางต่อ โดยจะไปหาบาทหลวงบาเดนี แต่ทางที่ไปนั้นก็กลับชำรุด ทำให้พวกเขานั้นต้องเดินทาง แต่ก็ได้มีปากเสียงกันนิดหน่อย เพราะว่าออกซี่นั้นไม่กล้ามองดวงดาว เพราะว่าบาทหลวงนั้นสั่งมา กาสเลยพูดให้ออกซี่คิดได้ แล้วเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองที่ตายไปเพราะโรค ทำให้เขานั้นได้เริ่มมาดูดวงดาว และมาเจอดาวอังคารอย่างนี้นี่เอง และเขานั้นก็ได้เก็บเครื่องรางที่เคยเป็นของลาวฟาวไว้ด้วย ตัดภาพมาที่ตอนเช้า ทั้งคู่นั้นได้ออกเดินทางกัน แต่ว่าสะพานนั้นได้เกิดหักทำให้ก๊าซนั้นร่วงลงไป และออกซี่นั้นได้มาช่วยไว้ทัน แต่ถ้าออกซี่นั้นยังฝืนช่วยก๊าซจะทำให้ทั้งคู่นั้นร่วงลงไปตาย ทำให้ก๊าซนั้นสั่งเสียกับออกซี่และบอกว่าให้ไปทำเรื่องที่เราทำค้างไว้ และสานต่อให้มันสำเร็จซะ และก๊าซนั้นก็ได้ร่วงลงไปตายในที่สุด ตัดภาพมาที่นักบวชบาเดนี่ ที่กำลังมีคนมาหาเขา นั่นก็คือออกซี่นั่นเอง และตอนที่สองถึงตอนที่ห้าก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Machine Game และในตอนหน้าผมสัญญาว่า จะมาสปอยต่อของส่วนที่เหลือให้จบครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ